ว่าให้มาที่วัดนี้ ให้ขับรถมาหาที่วัดนี้มีชื่อวัด
ครับ ครับ
ก็เข้ามาเรื่อยๆก็ไปเจอ เข้าไปพิพิธภัณฑ์ใหญ่อะแล้วก็ไปเห็นรูป แล้วก็เหมือนดลใจว่าให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปมาก็ ก็ถ่ายกันหลายคน แล้วก็มีงาพาดทุกคน แต่ที่หนูไม่มี ก็เลยส่งให้หมอ ว่าหมอเนี่ยเรา หมอเนี่ยเจอภาพนี้แล้วที่เราค้นกันมาว่ารัชกาลที่หนึ่งเขามีพระชายา แต่เราไม่เคยเห็นภาพ แต่ที่เขาเขียนไว้ ก็เลยส่งภาพให้หมอ หมอเขาก็เลยว่าดลใจว่ามากันเถอะ
อ๋อ
ก็ชวนกันมา เอาหมอมาจากระยอง
ครับ
ก็เลยมาเจอ ก็ขึ้นไปดูกันก็ไปเจอ
เอาไปตั้งการตั้งจิตที่จะเพื่อขยายเกียรติคุณของพระองค์ท่าน ก็ได้นำไปขยายเป็นภาพสีขนาดใหญ่ เพื่อที่จะให้ประดิษฐานไว้หน้าที่วัดภุมรินทร์กุฏีทองแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นที่นับหน้าถือตาหรือเป็นผู้ที่สักการะที่เคารพสักการะของประชาชนที่ต้องการทราบเกียรติคุณของพระองค์ท่านนะครับ ว่าพระองค์ท่านได้มีเกียรติคุณให้กับอัมพวาอย่างไรบ้างนะครับ จึงได้ร่วมกันในการที่ได้ทำรูปพระรูปผมสาธารณะเป็นรูปสีขยายขนาดใหญ่เพื่อที่เอาไว้ที่วัดนี้ครับ
นี่ มีอีกอย่างหนึ่งโยมหมอ
ครับ
ไม่รู้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้ กรมอู่ทหารเรือที่สัตหีบ เขาจะเอาเรือรบของสมเด็จพระพุทธเลิศล่าที่ปลดระวางแล้วมาถวาย เรือลำนี้ยาว ร้อยสี่สิบเลิศล่านภาลัย ชื่อเรือรบสมเด็จพระสมเด็จพุทธเลิศล่านภาลัย แล้วเขาจะมาไว้ตรงข้ามกับอุทยานคือวัดภุมรินทร์
ครับ
แล้วจะมา
นี่แหละคือปัญหาเจ้าบางไง
เอาไปดู
ตามลำน้ำไม่ได้
จะลากมาได้หรือเปล่า มันยาวมากมันจะติดสะพานหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ใช่
ขนส่งทางบกไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้นะ
อ่า
เรืออยู่สัตหีบใช่ไหมคะ
ถ้าได้ ถ้าได้ก็ต้องชำแหละมา
ไม่อยู่สัตหีบ
อืม
อาจจะต้องชำแหละมาแล้วมาประกอบใหม่
เอามาประกอบ
หมอก็เข้าไปดูดู
ไม่รู้เลยใช่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกให้
ในในทัพเรือสัตหีบ
ว่ามันอยู่ไหน
ครับ
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามไปติดต่อเอาแล้ว
อืมหลวงพ่อผมว่าถ้าท่านผู้ว่ามีประสงค์แบบนั้นน่ะคงจะไม่ยากหรอกครับ
ผู้ว่าผู้ว่า
ครับท่านผู้ว่า
มันผ่านผู้ว่ามาแล้ว
ใช่
พุทธเลิศลานภาลัยเขาปลดระวางแล้วมันใช้งานไม่ได้ ที่นี่เขาอยากเอามาถวายวัดเรา
ครับ
มันอยู่กับวัดจริงนะ
ครับ
น่าจะสำเร็จ
ครับ
น่าจะสำเร็จแต่เรือมันยาวจัดร้อยสี่สิบเมตรเสากระโดงยาวมากสูงมาก
ถ้าเป็นนั้นก็อาจจะต้อง
ตัด
แบ่งตัดตัดแล้วแบ่งแล้วมาประกอบใหม่
นั่นแหละนั่นแหละ เพราะว่าถ้าแค่ทุนแค่ทุนย้ายนี่ก็เป็น หลายล้านแล้ว ทุนย้าย
ครับเคลื่อนย้ายค่าใช้จ่ายย้ายแล้วต้องมาประกอบอีก
อืม